สวัสดีค่ะ พอดีมื้อนี้โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีอยากให้ท่านวดของด้านหลัง บัดนี้ด้านหลังเนี่ยถ้าเฮาบ่เข้าใจเนี่ยถ้าลูกไปนวดชิดกระดูกไขสันหลัง มันมีโอกาสที่จะเป็นอันตรายกับลูกค้าได้ แม่ก็เลยต้องให้ลูกฝึกกับหยังก่อนลูก ฝึกจินตนาการกับ กับหุ่นก่อนเนาะลูกเนาะ บัดนี้หุ่นของโรงเรียนเฮาจะเป็นหุ่นจินตนาการ เออจะเป็นหุ่นจินตนาการ คือถ้าลูกไปลงลงจากหมู่เลยเนี่ยลูกมันมีโอกาสที่หมู่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยให้ลูกฝึกหยังฝึกกับหุ่นก่อน ฝึกท่านางท่ายังไงได้ก่อนอ่ะ อันที่หนึ่งลูก อันที่หนึ่งนางหนุมานขาเดียวกันนะลูกนะขาเดียวกัน ขาเดียวกันนางหนุมาน บัดนี้เอามือในลักษณะของการที่ ถ้าเป็นขาเขาจะเป็นสิ้นคิดแบบนี้ แม่นบ่แล้วขากลับเขาจะยึดด้านโป้งเนี่ยยึดแนวตะตุ่มด้านนอกและแนวตะตุ่มด้านใน แม่นบ่ถ้าเป็นมือเดียวลูกก็ยึดแนวตะตุ่มด้านแต่ละข้าง เนาะบัดนี้เวลานอนตะแคงแต่แนวตะตุ่มไปอยู่ตรงเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ตรงๆค่ะสมมติว่าทาตะแคงถ้าทาขวำกับทาหงายเราจะยึดแนวนิ้วโป้งเป็นหลักบัดนี้มาด้านหลังเหยียบใส่แมทเลยก็ได้เหยียบใส่แมทเลยเออมันจะอยู่ข้างๆข้างขา บัดนี้ถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยลูกเขาจะเป็นเตารีดไถ จะเป็นเตารีดไถมันจะเป็นอีหยังกระสร้างแม่บ่แม่บ่หูน้ำ มันจะเป็นภาษาสไลด์สโลปสแลบเอียงเสียนะนี่คือภาษาของของสปาของข้าเจ้า แต่บัดนี้ของโรงเรียนเฮาเนี่ยจะเป็นภาษาของแม่ วิธีเฮ็ดลูกให้เอามือ ลูกนึกถึงท่านวดหน้าได้บ่ เออ ให้เอานิ้วหนีบกันลักษณะแบบนี้ เนี่ยนิ้วโป้งยังงอลง เอานิ้วซี่ชิดกัน เอานิ้วโป้งเดขึ้นทั้งเทิงเอาปลายนิ้วซี่ชิดกันลูก ปลายนิ้วซี่ตรงกันลูก เออปลายนิ้วซี่ชิดกันจำไว้เด้อลูกเด้อ ฟังให้เข้าใจซะก่อนเด้อลูกเด้อเพราะปลายนิ้วชี้ชิดกันลูดจะลูดขึ้นไป ลูกจะเพิ่งลงจริงลูกจินตนาการซะก่อนลูก จินตนาการตามซะก่อน มันจะลูดไปบัดนี้ฝ่ามือเขาจะหยังลูก ฝ่ามือลูกจะ แนบ แนบ อ่าลองวางใส่ขาเจ้าของก่อน เนี่ยปลายมือจะบ่เปิด มันจะลูดขึ้นไปพอขึ้นไปถึงหนึ่ง พอถึงหนึ่งบัดนี้เนี่ยพอถึงหนึ่งเสร็จปุ๊บลูกตวัดนิ้วกลาง ไปให้ถึงหาของสะบัก ถึงหาของสะบัก บัดนี้หมู่เข้าใจสะบักยัง หมู่บ่ท่านเข้าใจสะบัก ลงไปอยู่หุ่นซะก่อนลูก ลงไปอยู่ข้างทั้งหุ่นคือกันซะก่อนลูก ลงไปก่อนเพราะว่าขานี้ยังบ่เข้าใจ เอา บัดนี้ลูกเบิ่งว่าสี่ เอาไล่สี่ขึ้นมาก่อนลูกสี่กลางหนึ่งของหลัง เออเขาก็เบิ่งว่าสี่
กลาง
กลาง หนึ่งบัดนี้มันจะเป็นหนึ่งหยุดอยู่ตรงหนึ่งนั่น พอหยุดอยู่ตรงหนึ่งเสร็จปุ๊บบัดนี้ลูกเบิ่งมันจะเห็นสะบักบ่
เจ็ดค่ะ
ลูกเห็นสะบักบ่คนสวยคนสวยถ้าหนูบ่เว้าน้ำมูหนูจะงงเด้อลูกนะต้องเว้าบัดนี้หนูเห็นสะบักมันจะมีแค่ข้างลูก
สองข้าง
สองข้าง ลูกก็ไปจับใส่หาบัดนี้เอาหาของสะบักเอามือจับหาสะบัก หาสะบักมันจะอยู่ตรงโค้งหยังโค้งแหลมแหลม เนี่ยลองจับอีหลาลองเอาหลังเฮ็ดหลังโค้งๆให้เอื้อยจับดูลูก เออหลังโค้งๆ มันจะเป็นโค้ง โค้งจังซี่ลูกเออเห็นโค้งสะบักบ่ บัดนี้อีหลาเข้าใจบ่ คันอีหลาบ่เข้าใจอีหลายังมาบอกนิดนึงลูกโค้งสะบักเป็นแบบใดลูกเวลาเราลงจริงมันจะได้หยัง เออมันจะได้บ่อยนั่นเห็นโค้งบ่บัดนี้โค้งตรงแหลมๆเออโค้งตรงแหลมๆบัดนี้ลูกโค้งตรงแหลมๆข้างใต้ แม่จะกำหนดเป็น ห้า บัดนี้ถัดขึ้นมาก็จะไปเป็นสี่สามสองหนึ่งหนึ่งขึ้นมาถึงข้างเทิงบัดนี้ถ้าลูกเข้าไปดูในตำรา ที่เขาเจ้าเรียนกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมดยี่สิบหกจุด แม่นบ่ บัดนี้ เวลาลูกไปเรียนนำเขาเจ้าลูกต้องจำยี่สิบหกจุดแต่เวลาลูกเรียนของโรงเรียนลูกจำแค่ห้าจุด แล้วหาจุดแม่ก็บ่ให้จำจุดหยังหลายแม่จำจุดที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าต้องการก็ยกตัวอย่างง่ายๆคือเขาเห็นเขาเกื้องนะลูก คือเขาเห็นเขาเกื้องเขาจะไปเพื่อเจอได้บ่ลูกบ่ได้ เขาก็ต้องเข้าอย่างเลยเข้าจุดที่เอ็นเขาเกื้องเลยแล้ววันนี้ที่แม่กำหนด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขึ้นมาเนี่ยคือมันจะสะดวกกับการอธิบาย เข้าใจคำว่าสะดวกกับการอธิบายเนาะยกตัวอย่างจังสมมุติว่าเอาลูกมือว่างใส่ขาเจ้าของ มือหนีบรูดขึ้นไปฝ่ามือแนบๆจากสี่ขึ้นไป บอมันจะมาหยุดอยู่ตรงหนึ่ง พอมันหยุดอยู่ตรงหนึ่งเสร็จปุ๊บ ลูกเลี้ยวเบื้องหลัง เออพอหยุดอยู่หนึ่งเสร็จปุ๊บบัดเนี่ย ยืดหลังลูก ยืดหลังเจ้าของบัดนี้พอมาถึงหนึ่งเสร็จปุ๊บบัดนี้ มันจะไปเอานิ้วกลางนะตวัดไปใส่หา ตวัดนิ้วกลางให้ถึงหา พอถึงหาเสร็จปุ๊บเนี่ยจิกปลายนิ้วเลยบัดเนี่ย จิกจากหาขึ้นมาเอานิ้วกลางนะลูก จากหาขึ้นมาสี่ ขึ้นมาสามขึ้นมาสองขึ้นมาหนึ่ง แล้วลูกก็มาจิกใส่หนึ่ง คนสวยเขาขึ้นฮอดพี่แล้วหนึ่งแล้ว เออจิกขึ้นมาหนึ่ง พอหนึ่งเสร็จปุ๊บอะเนี่ยมันจะเป็นบาร์ไปที่เนี่ย ลูกก็เลื่อนมือไปใส่ซีของบาร์ ลูกต้องจินตนาการให้เป็นแล้วลูกเอาหนูฟังไหมลูก ที่แม่บอกว่า ขาเรา นั่งแบบไหนก็ได้ลูกนั่งยากบอกกับนั่งยากเอาเก้าอี้หน่อยมา เอาเก้าอี้หน่อยมาคนละตัว ไป เก้าอี้ตัวนี้ดีกว่าลูกตัวไหนเอาตัวนั่นบ่ ฟังไหมลูกฟังไหม ฟังไหมลูก ฟังไหม แม่ถึงถามหนูว่าหนูเข้าใจหนึ่งกลางสี่สี่กลางหนึ่งของหลังบ่ ถ้าเข้าใจหนูต้องฟังให้มันเข้าใจลูก บ่ต้องไปถามหมู่เดี๋ยวสิคือเพิ่นนั่นว่าอันกับ อันขอโทษเด้ออันอัน วัดสองนิ้วว่าแม่นนิ้วลูก บ่เป็นหยังแม่บ่ซีเรียสลูกแต่ฟังกับแม่ต้องฟังให้มันเข้าใจแล้วไปอย่าไปเชื่อมันเจ้าของลูก เชื่อมันเจ้าของเอ้ยไปทับน้องน้องสิเจ็บ บ่นั่นล่ะนั่งอยู่เทิงๆนั่นแหละลูกนั่งอยู่เทิงๆนั่นเลย เออ นั่งอยู่เทิงๆนั่นเลยนั่งทั้งข้างลูก นั่งทั้งข้าง ข้างให้เหลียวเห็นหยังลูก ข้างให้เหลียวเห็นหลังน้องลูก เข้าใจก็ว่าข้างให้เหลียวเห็นหลังบ่ บัดนี้เอาขาข้างใดข้างหนึ่ง เอาขาข้างใดข้างหนึ่งขอข้างเดียวกันเด้อลูกด้ามันจะเบิ่งง่าย เปิดขาส่งขึ้นกว้างๆเปิดขาส่งขึ้นกว้างๆขึ้นสูงๆ